ดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม วันนี้ผมมีงานกอนะครับผมมาให้ชมให้เลือกซื้อเลือกช็อป เนี่ยครับเดี๋ยวดูไปก่อนเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นอะไร คือก่อนแล้วกอคือหก เจ็ดโลสิบโลสิบห้าโลเรามีหมดนะครับผมจักรพรรดิแห่งกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมเหลืองจันทบูรตาดำหรือจะใครจะเอาเหลืองจันทบูรครีมชมพูก็มีเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมดูส่งส่งให้ดูเลย ก็ใหญ่ๆแบบนี้อันนี้ขนาดนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลนะครับผมกอนี้จะอยู่ที่นะครับผมราคารวมส่งจะอยู่ที่กอละประมาณนะครับผม หมื่นแปดพัน บาทหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมกอประมาณนี้นะครับผมคือสวยมากกออลังการและรากสมบูรณ์ดูดูเลยครับผมแกะมาจากต้นไม้เลย เหลืองจันทบูรถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ค่อนข้างหายากหายากที่สุดในบรรดากล้วยไม้ทั้งหมดนะครับผมเป็นกล้วยไม้ที่ปลูกประดับบารมีนะครับผมเป็นกล้วยไม้ที่ปลูกเพื่อความสวยงามนะครับผม สำหรับเหลืองจันทบูรนี้ถ้าใครที่เป็นคอกล้วยไม้จะรู้ว่าเป็นไม้ป่าอนุรักษ์อันดับหนึ่งที่ค่อนข้างเอาออกมายากหายากมากๆนะครับผมดูยอดสมบูรณ์นะครับผมปลายปีนี้ยังไงคุณก็ได้เห็นดอกนะสำหรับใครที่อยากได้เหลืองจันทบูรกอใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมก็หรือจะเป็นกอละสองโลสามโลนะครับผมกอละสี่ ห้าโลสามารถ add ไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดได้เลยดูยอดความสมบูรณ์ของเขาเลยนะครับผมเราจะมีงานกอให้ท่านแบบนี้จัดแบบใหญ่ๆจุกๆได้เลยนะครับผมวันนี้มี มีมาให้ชมทั้งหมดห้ากออันนี้กอแรกนะครับผมเนี่ยครับผมความสวยอลังการแต่ละกอก็จะราคาแตกต่างกันไปนะครับผมถ้ากลีบชมพูก็จะราคาสูงหน่อยอันนี้เราพูดตามตรงเราเอาความสวยความอลังการมาให้ชมนะครับผมอันนี้กอที่หนึ่งนะครับผมผมหมุนให้ดูเลย นะฮะ แล้วก็ดูรากเลยเกาะสวยอลังการมากนะครับผมใครสนใจกล้วยไม้นะกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด add ไลน์มาได้เลยเช่นกันที่เบอร์นี้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมอันนี้ดูกอที่สองดูความใหญ่ยักษ์อลังการนะฮะดูความสวยความสด ความอลังการนะครับผมแล้วก็มีตะเกียงด้วยนะครับผมนี่เขามีตะเกียงด้วยคุณสามารถเอาไปเพาะพันธุ์ได้เลย กล้วยไม้ที่มีตะเกียงแบบนี้เป็นกล้วยไม้ป่าที่มีตะเกียงแบบนี้ถือว่าเป็นกอที่เกาะกันมาแล้วมากกว่า สิบถึงยี่สิบ ปีคุณถึงจะได้กอขนาดใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาปลูกต้นเล็กๆนะครับผมถ้าใครที่มีอายุเยอะแล้วคุณต้องการเห็นดอกในชาตินี้คุณต้องเอากอแบบนี้ไปเลยไปเกาะต้นไม้ได้เลยแบบนี้คุณได้เห็นดอกแน่นอนสำหรับเหลืองจันทบูรสำหรับราคากิโลนะครับผมเรามีแบบกิโลถ้าเป็นกิโลผมขายสุดๆเลยคือกิโลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะแต่ถ้าเป็นงานกอก็แล้วแต่จะเป็นฟอร์มกอแต่ละกอแล้วก็แล้วแต่สีดอกนะครับผมแล้วแต่เออกิโลขนาดแต่ละอย่างเนาะไม่เหมือนกันนะครับผมนี่กอที่สองผมยกให้ดูเลยครับ ดูความสวยความสดความอลังการ ทั้งตะเกียงก็เต็มไปหมดนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้กล้วยไม้ป่านะ หรือโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด มาชมกอที่สามต่อเลยโอ้โหไม่เคยเจอเหลืองจันทบูรที่ใหญ่และสวยขนาดนี้มามากๆเลยครับผมผมขายกล้วยไม้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วไม่เคยเจอเลยเนี่ยครับดูตะเกียงอลังการมากคุณแค่เอาไปเกาะต้นไม้แล้วรอชมดอกได้เลยนะฮะ ใครที่อยากได้หลายๆกอใหญ่ๆยักษ์อลังการแบบนี้บอกมาโทรมาสอบถามเราเราสามารถให้นายพรานขึ้นเก็บไม้ให้ท่านได้และเราจะไปส่งท่านถึงบ้านมีค่ารถค่าเดินทางและบอกออกแบบการปลูกรวมถึงบอกวิธีใส่ปุ๋ยบอกสูตรปุ๋ยด้วยนะครับผมอันนี้เป็นกล้วยไม้ป่าแท้นะคะสวยมากนะครับผมเนี่ยผมรับไปปลูกกล้วยไม้ทั่วประเทศนะครับผมใครอยากให้ไปปลูกนะครับผมถ้าซื้อเราเยอะเราก็ไปนะครับผมแล้วมาดูกอนี้อีกกอนี้จะเป็น เหลืองจันทบูรครีมนะครับผมขาวครีมตาดำนะครับผมกีบครีมจะหายากกอนี้เราขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับผมเนี่ยฮะ ก้านใหญ่เยอะอลังการแล้วปลายปีนี้คุณไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของดอกเนี่ยฮะ คือออกสะพรั่งแน่นอนใครที่จะซื้อไปเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่นะครับผมญาติผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้ใหญ่อ่าในที่ทำงานตรงนี้ก็ไม่ผิดหวังเช่นกันสำหรับกล้วยไม้ป่าเหลืองจันทบูรกอนี้จะเป็นกอที่ใหญ่ยักษ์อลังการที่สุดนะครับผมกอนี้ปุ๊บ สิบกว่ากิโลผมมัดไว้เพราะว่าเนี่ยครับผมยังไม่แกะผมโชว์ความสวยความสดให้ดูดูความสดเลย คุณดูความสดของเหลืองจันทบูรเลยนะฮะอลังการมากสวยมากที่สุด the best ที่ไม่เคยเจอจักรพรรดิแห่งกล้วยไม้ป่าแท้เหลืองจันทบูรงานกอใหญ่ๆแบบนี้กอละหมื่นอัพนะครับผมราคาคุ้มกับสินค้านะครับผมที่คุณได้รับไปแน่นอนนะครับผมยังไงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมอย่าลืมกดคนละไลค์นะครับผมอย่าลืมกดคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเนี่ยครับผมเป็นกองพะเนินทึกเลยแพนให้ดูยังไงฝากกดคนละไลค์เพื่อกดอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์อ่ากด subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนท่านด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะก็ใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้อลังการเรามีให้ท่านนะครับผมเพียงท่านโทรมาสอบถามเราหรือจะเป็นกอละสองโลสามโลสี่โลหนึ่งโลนะครับผมเราจัดให้ท่านได้ไปปลูกถึงบ้านนะครับผมปลายฝนต้นหนาวนี้กล้วยไม้เริ่มทิ้งใบแล้วนะครับผมเพื่อเตรียมออกดอกแล้วเข้าสู่วสันตฤดูนี้ คุณได้เห็นดอกไม้กล้วยไม้ป่าและได้กลิ่นดอกไม้ป่าแน่นอนนะครับผมใครที่เป็นคอกล้วยไม้ป่าอนุรักษ์ไม้ป่าโทรมาสอบถาม add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ฟังใหม่นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ผมขอทวนย้ำนิดนึงเพราะว่าผู้อาวุโสบางท่านท่านจะฟังไม่อ่าฟังไม่ทันเนาะอันนี้นะครับผม กอใหญ่ๆแบบนี้กอละ หกเจ็ด โลกอละ หมื่นแปด หมื่นเก้าพัน นะครับผมหรือราคา หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ แบบนี้หรือราคากิโลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแบบนี้ท่านโทรมาสอบถามได้เลยเรามีให้ท่านนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมอันนี้เป็นเหลืองจันทบูรณ์นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ